สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้คุณรตีพามาชมบรรยากาศงานวันลอยกระทงนะคะ ที่ถนนเลียบชายหาดบางเสร่ค่ะ ดูนะคะ ขับรถพาชมบรรยากาศชายหาดบางเสร่นะคะ ในค่ำคืนของวันเพ็ญเดือนสิบสองค่ะค่ำนี้คุณรตีพาขับรถมาชมชายหาดบางเสร่ค่ะ ใน ค่ำของ วันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ ว่าที่ชายหาดบางเสร่นะคะ ในปีนี้จะมีการ ลอยกระทงไหมนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ตอนนี้เราขับ เลียบหาดมาเรื่อยๆนะคะ นี่มีร้านขายกระทงอยู่นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือเรา ก็มีร้านอาหารค่ะ ฝั่งขวามือนี่คือเป็นชายหาดบางเสร่นะคะ ช่วงนี้มืดนะคะ ไม่มีไฟ เดี๋ยวดูดูไปเรื่อยๆค่ะ ว่าจะมีผู้คนมาลอยกระทงกันไหม ที่ชายหาดบางเสร่นะคะ ตรงนี้มีติดไฟด้วยนะคะ ฝั่งขวามือ ซ้ายมือก็มีขายกระทงขายอาหารเครื่องดื่มค่ะ ฝั่งชายหาดขวามือนะคะ ก็มี ตั้งไฟ เป็นช่วงๆค่ะ เหมือนเหมือนมีคนเริ่มเยอะแล้วค่ะ ช่วงนี้ นะคะ ไปดูกัน ซ้ายมือก็มีขายกระทงค่ะ นี่ค่ะ มีร้านขายกระทงด้วย เดี๋ยว เราลงไปดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไง คืนวันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ ตอนนี้พระจันทร์ก็กำลังจะโผล่พ้นจากก้อนเมฆขึ้นมาแล้วค่ะ ที่ชายหาดบางเสร่ค่ะอำเภอเอ่ออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ ช่วงนี้คึกคักหน่อยค่ะ ตรงนี้การจราจรค่อนข้างจะหนาแน่นนะคะ เพราะว่าเหมือนมีงานอยู่ถนนข้างหน้าเรานะคะ สองข้างทางก็ร้านขายกระทงขายอาหารขายเครื่องดื่ม ขายของที่ระลึกขายเสื้อผ้านี่นะคะ ก็เปิดตามปกติค่ะ ผู้คนก็เยอะพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ สองข้างทางนะคะ ก็มีขายอาหารขายกระทง นะคะ ฝั่งขวามือก็ทำเป็นสะพานหรือเป็นทางลงให้ผู้คนไปลอยกระทงค่ะ ช่วงนี้ก็คึกคักพอสมควรนะคะ ที่บางเสร่ ฝั่งขวามือนี่นะคะ ก็ทำเนี่ยเป็นจุดที่สองแล้วค่ะ ให้คนลงไปลอยกระทงนะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ถนนก็ยังเปิดให้รถวิ่งอยู่ค่ะ ให้รถวิ่งผ่านได้ แล้วก็มีร้านค้า ร้านขายอาหาร และผู้คนก็เดินนะคะ แต่ก็ไม่ได้ปิดถนนสักทีเดียว นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองที่ชายหาดบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ